แล้วตำรวจจำนวนมากเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะโดนย้ายออกนอกสายการเติบโตตามหน้าที่การงานเขาก็มีความไม่สบายใจที่จะย้ายไปดำรงตำแหน่งอยู่เป็นตำรวจราบผลที่ตามมาคือก็เกิดการโอนย้ายตำรวจเหล่านี้ไปซ่อมเอาไปซ่อมไว้ที่จังหวัดหนึ่งไปเข้าค่ายอยู่กันนานๆเลยเอาไปฝึกนั่นฝึกนู่นฝึกนี่โดยที่ตำรวจเหล่านั้นบางคนทนไม่ไหวก็ลาออกจากราชการนี่แหละครับวีรกรรมของว่าที่ผบ.ตร.ท่านที่กำลังจะขึ้นดำรงตำแหน่งโดยการแต่งตั้งของท่านนายก เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมชุติพงศ์ พิภพภิญโญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายปลวกแดงวังจันทร์วันนี้ขอร่วมอภิปรายญัตติว่าด้วยความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจ ก่อนอื่นนะครับผมขอกล่าวขอบคุณไปยังผู้เสนอญัตติทางพรรคเพื่อไทยด้วยที่ได้มีโอกาสเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้ในที่สุดวันนี้แทนที่จะมีการตอบกระทู้อย่างเดียวเรายังได้ข้อมูลข้อคิดเห็นจากเพื่อนสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรจำนวนมากประกอบการตัดสินใจของท่านนายกรัฐมนตรีในการปฏิรูปตำรวจหลังจากนี้เป็นต้นไปก็หวังว่าความเห็นในญัตตินี้จะได้รับการประกอบในการพิจารณาการปฏิรูปตำรวจให้ปัญหาที่สะสมคั่งค้างมาอย่างยาวนานได้แก้ปัญหาสักทีในการขึ้นดำรงตำแหน่งครั้งนี้ ท่านประธานครับเรื่องที่ผมจะอภิปรายวันนี้เป็นเรื่องว่าด้วยการตั้งผบ.ตร.ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยครับท่านนายกได้ไปนั่งเป็นหัวโต๊ะประธานกตร.และงานนี้ก็คืองานเพื่อตั้งผบ.ตร.ท่านที่ตอนนี้กำลังรอการโปรดเกล้าอยู่นี่เอง แต่ท่านประธานครับ เรื่องนี้เมื่อมีการลงนามแต่งตั้งเมื่อไหร่เรื่องนี้ก็มีคำถามจากประชาชนอื้ออึงขึ้นมาทันทีว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.ท่านนี้เป็นไปโดย อ้างจากหลักเกณฑ์ใดอิงจากระบบใดกันแน่เพราะเราก็รู้กันอยู่ว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.ตามระเบียบใหม่ ต้องใช้ระเบียบที่มีอ้างอิงอาวุโส 50% แต่ท่านประธานครับ ท่านผบ.ตร.ว่าที่ผบ.ตร.คนล่าสุดนี้ถ้าเทียบเอาตามระยะเวลาการดำรงตำแหน่งโดยระบบอาวุโสแล้วพูดกันตรงๆนะครับตั้งแต่การเป็นผู้กำกับจนถึงรองผบ.ตร.ขั้นต่ำๆเนี่ยใช้เวลา19ปีได้เลยนะครับผมแต่ว่าเราลองมาดูกันว่าท่านว่าที่ผบ.ตร.ท่านนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่ใช้ไป6ปีครับเรียกว่าลำดับอาวุโสนี่น้อยที่สุดในแคนดิเดตทุกท่าน แล้วคำถามก็เลยตามมาในหมู่พี่น้องประชาชนว่าในเมื่อระบบที่ควรจะเป็นลำดับสูงที่สุดในการคิดคำนวณคือระดับอาวุโสที่ใช้ถึง 50% ยังถูกละเลยได้ขนาดนี้หรือว่ามันต้องมีกำลังภายในรูปแบบอื่นที่จะใช้เพื่อการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของวงการตำรวจอย่างผบ.ตร.กันแน่ ในสมัยสภาที่ผ่านมามีการอภิปรายในสภาครั้งนี้อย่างกว้างขวางไปแล้วว่ามันมีระบบตั๋ว ที่ใช้เพื่อขึ้นไปสู่ตำแหน่งอย่างรวดเร็ว ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยท่านที่ขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยเร็วมากนะครับลือกันว่าใช้ตั๋วช้าง ก็ไม่รู้ว่ามันช้างจริงช้างไม่จริงแต่ก็ไม่มีการตอบหรือชี้แจงมาแต่อย่างใดผมก็คาดหวังว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะหยิบเอาเรื่องตั๋วช้างเนี่ยแหละมาเป็นตัวพิจารณาว่ามีการใช้อะไรเป็นพิเศษในการเลื่อนขั้นหรือเปล่าถ้าท่านนายกไม่เคยดูลองเปิดดูนะครับ Twitter ท่านก็เล่นแฮชแท็กตั๋วช้างน่าจะดังพอสมควรนะครับยังไงลองเปิดดูหน่อยก็ดีจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้นบ้างแต่ถ้าเกิดท่านยังไม่เปิดไหนๆวันนี้มีโอกาสพูดผมขอพูดไว้ในสภาแห่งนี้ด้วยเลยละกัน ว่าตั๋วช้างครั้งนั้นเนี่ย เกิดขึ้นในการเลื่อนตำแหน่งของตำรวจจำนวนมากรวมถึงหนึ่งในนั้นก็มีท่าน ว่าที่ผบ.ตร.เหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องนอกจากนั้นถ้าพูดถึงวีรกรรมอื่นๆที่ท่านเคยก่อไว้ในสมัยดำรงตำแหน่งอื่นๆจริงๆมีอยู่มากมายครับที่เป็นการอภิปรายในสภาแห่งนี้เช่นกัน ท่านว่าที่ผบ.ตร.ท่านนี้เคยมีส่วนเกี่ยวข้อง ในการมีความพยายามโยกย้ายเอาตำรวจจำนวนมาก ออกจากสตช.ไปเป็นตำรวจราบ ตำรวจราบนี่คือออกไปอยู่นอกสตช.เลยนะครับหลุดจากวงจรของการดำรงตำแหน่งปกติแล้วก็ไปขึ้นตรงกับอีกหน่วยงานหนึ่ง แล้วตำรวจจำนวนมากเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะโดนย้ายออกนอกสายการเติบโตตามหน้าที่การงาน เขาก็มีความไม่สบายใจที่จะย้ายไปดำรงตำแหน่งอยู่เป็นตำรวจราบผลที่ตามมาคือก็เกิดการโอนย้ายตำรวจเหล่านี้ ไปซ่อม เอาไปซ่อมไว้ที่จังหวัดหนึ่งไปเข้าค่ายอยู่กันนานๆเลยเอาไปฝึกนั่นฝึกนู่นฝึกนี่ โดยที่ตำรวจเหล่านั้นบางคนทนไม่ไหวก็ลาออกจากราชการนี่แหละครับวีรกรรมของว่าที่ผบ.ตร.ท่านที่กำลังจะขึ้นดำรงตำแหน่งโดยการแต่งตั้งของท่านนายก ท่านประธานที่เคารพครับ พี่น้องตำรวจไทยทั้งประเทศรอว่าเมื่อไหร่ระบบตั๋วระบบเส้นสายถึงจะหมดไปจาก วงการตำรวจสักทีคนที่ทำงานอย่างตั้งใจขยันขันแข็งอยากจะเป็นตำรวจที่ดีของพี่น้องประชาชนจะได้มีหลักเกณฑ์สักหลักเกณฑ์ที่เขาจะได้ใช้ เพื่อการทำหน้าที่และเติบโตไปตามฐานะอันควรของเขาสุดท้ายเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนนายกแต่ระบบเดิมก็ดำเนินต่อทันทีตั้งแต่ครั้งแรกของการเป็นประธานกตล.ของนายกคนนี้ ท่านประธานครับพี่น้องตำรวจเหล่านี้เขาก็อยากจะได้ฟังคำตอบถึงสิ่งที่เรียกว่าความเหมาะสมในการแต่งตั้งผบ.ตร.คนนี้เขาไม่มีสิทธิ์ได้ฟังพวกเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้ฟังประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์ได้ฟังว่าคนที่มาเป็นคนนำตำรวจทั้งประเทศณขณะนี้ขึ้นมาด้วยความเหมาะสมแบบใด ขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยตั๋วแบบใด ผมอยากจะให้ท่านนายก ได้รับฟังจริงๆเรื่องนี้จริงๆสสรังสิมันต์โรมได้พูดไปแล้วว่าระบบตั๋วเนี่ยมีอยู่ต่อหน้าท่านนายกในวันอภิปรายนโยบายเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมก็ไม่คิดว่าท่านจะลืมง่ายขนาดนี้ ว่าท่านได้ยินได้ฟังอะไรบ้างไหนท่านว่า เสียงเห็นต่างคือเสียงประเสริฐที่ต้องรับฟัง ถึงเวลาท่านฟังจริงไหม ท่านได้ยินจริงไหม ตอนนี้คำถามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผ่านการบริหารจัดการของท่านโดยเฉพาะเรื่องของตำรวจที่เพิ่งได้ทำหน้าที่ไปเสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งอย่าง ผมจึงขอฝากทิ้งท้ายไว้ ผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ที่นั่งเป็นหัวโต๊ะเป็นประธานกตล.ให้ได้พิจารณาและเผื่อจะได้ตอบคำถามสักที ต่อพี่น้องประชาชน ว่าการตั้งผบ.ตร.ครั้งนี้ ของท่านนายก สุดท้ายการตั้งเนี่ยท่านใช้อะไรความเหมาะสมแบบใด ข้อมูลไม่เหมาะสมท่านได้รู้บ้างหรือไม่ หรือใช้ตั๋วอะไร หรือสุดท้ายท่านใช้การเลือกว่าจะตั้งใครนามสกุลอะไรขอบคุณครับท่านประธาน
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมกฤษศิลปะชัยผู้แทนราษฎร จังหวัดระยองพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับสิ่งที่ผมจะอภิปราย อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตั๋วหรือนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครับแต่เกี่ยวข้องกับ ตำรวจชั้นผู้น้อยบางคน ที่เงินเดือนน้อยชักหน้าไม่ถึงหลัง หันซ้ายหันขวาไม่รู้จะทำยังไง ตัดสินใจไถเอาก็ได้วะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ประชาชนคนทั่วไปคนธรรมดาเจอกันอยู่ทุกวี่ทุกวันครับ นั่นคือการรีดไถการตบทรัพย์ประชาชน ผมยกตัวอย่างในพื้นที่ของผมครับเรื่องนี้เกี่ยวกับ ตำรวจจราจรครับ บริเวณหน้าโรงพยาบาลเนี่ยจะมีการจัดที่จอดรถจักรยานยนต์ไว้เพื่อให้ผู้มาใช้บริการเนี่ยได้จอดกัน แต่ด้วยความที่ที่จอดมันน้อยครับแล้วก็ผู้มาใช้บริการเนี่ยมีจำนวนมากครับก็บางครั้งก็มีความจำเป็นครับที่จะต้องจอดบริเวณจุดห้ามจอดเพราะว่าด้วยความที่จะต้องให้ทันกับ เวลาที่คุณหมอนัดหรือรับยาได้ตามคิว พอกลับมาถึง จากโรงพยาบาลมาถึงรถครับท่านประธานครับ โดนล็อกล้อเรียบร้อย และเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ผมไปโรงพยาบาลมาออกมาจากเดินออกมาจากโรงพยาบาลครับพอมาถึงที่จอดปรากฏว่าเรียบร้อยครับโดนล็อก ผมก็พยายามมองหาครับว่าตำรวจคนที่ล็อกล้อเนี่ยเขาอยู่แถวนั้นไหมสักพักเองครับตำรวจที่ล็อกล้อผม ก็ขี่รถมาแต่ไกลเลยครับขี่รถย้อนศรมาด้วยนะครับท่านประธาน ขี่รถมาแต่ไกลแล้วก็มาจอดผมก็ถามว่าคุณตำรวจครับ ล้อผมโดนล็อกผมต้องทำยังไงคุณตำรวจก็ยิ้มแล้วก็เขียนใบสั่งให้ผมครับ1ใบ อ่ะนี่ใบสั่งเอาไปเสียค่าปรับที่โรงพักนะ500 บาท แล้วก็ไปแจ้งผมที่ป้อมเดี๋ยวผมจะมาปลดล็อกให้ และก่อนที่คุณตำรวจจะขี่รถออกไปรอผมที่ป้อมนั้นเขาก็หันมาพูดกับผมอีกว่า แต่ถ้าอยากจะจ่ายถูกหน่อย ก็ไปหาที่ป้อมเอา200พอ โอ้โหผมนึกในใจครับนี่ตำรวจ หรือผู้ร้ายกันแน่ ท่านประธานครับคนมาโรงพยาบาลบางคน มาหาหมอเจ็บไข้ได้ป่วยบางคนมาเยี่ยมญาติที่กำลังเจ็บป่วย พวกเขาเหล่านี้ทุกข์ทรมานมากพอแล้วครับ ครั้งแรกตักเตือนกันก็ได้ เขาต้องเจออะไรกันแบบนี้ทุกวี่ทุกวัน เรื่องต่อมาครับคล้ายๆกันครับแต่ที่นี้เป็นตำรวจสายตรวจหรือที่ชาวบ้านมักเรียกว่าตำรวจหมวกทองครับท่านประธาน ญาติของผมเป็นคุณครูครับกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเจอตำรวจหมวกทองขี่รถมาประกบแล้วก็บอกว่าจอดจอดจอด ขอตรวจปัสสาวะหน่อย ปรากฏว่าตรวจเจอฉี่ม่วงครับ เนื่องจากญาติของผมป่วยแล้วก็กินยาแก้ไอเข้าไป เขาก็พาตัวไปโรงพักอะไรเรียบร้อยญาติก็โทรตามผมกับญาติไปที่โรงพักกันพอไปถึงก็ขึ้นไปที่ชั้น3ครับเป็นห้องพักสายตรวจ ทางเราก็ยืนยันว่าเขาป่วยจริงนะท่านสามารถตรวจอีกครั้งโดยละเอียดได้เลยแต่ท่านประธานครับก่อนที่จะมีการตรวจอีกครั้งหนึ่งมีการเรียกผมและญาติเข้าไปในห้องบอกว่า เคลียร์มาเลยดีกว่า ถ้าตรวจเจอแล้วเคลียร์ไม่ได้แล้วนะ บอกว่าตอนทุกคนโดนจับก็พูดบทว่าไม่เสพไม่เสพแต่พอผลออกมา ก็จะมาให้ช่วยทีหลังเขาช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าจะเคลียร์ก็เคลียร์มาเลยตรงนี้ 5,000 บาท สรุปพวกผมไม่เคลียร์ครับขอให้ตรวจแล้วผลก็ออกมาว่า ไม่มีสารเสพติดจริงๆท่านประธานครับ เรื่องที่ผมอภิปรายคือสิ่งที่ประชาชนคนธรรมดาเจอกันทุกวี่ทุกวัน ผมว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราต้อง ปฏิรูปตำรวจอย่างจริงจังเสียที ยกระดับคุณภาพชีวิต ข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะระดับปฏิบัติการให้เขาอยู่ดีกินดีขึ้น บางทีตำรวจบางคนอาจตัดสินใจเลือกทางผิด เพราะเขาอาจไม่มีทางเลือกเงินเดือนน้อย รายได้ไม่พอกับรายจ่าย ไม่รู้จะทำยังไง เลยตัดสินใจคิดผิดทุจริตคอร์รัปชัน รีดไถประชาชน พฤติกรรมแบบนี้มันทำให้ตำรวจจำนวนมากที่ตั้งใจทำงานที่เขารักในเกียรติในศักดิ์ศรีของตำรวจต้องพลอยเสื่อมเสียไปด้วย เพราะจากพฤติกรรมของตำรวจเพียงไม่กี่คน สุดท้ายครับก็ต้องขอฝากเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลว่า ขอให้เอาจริงเอาจังกับ การปฏิรูปตำรวจสักทีหนึ่งเพราะคนที่ซวยที่สุด ไม่ใช่แค่ตำรวจแต่คือพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ